เอาละครับเรามาเที่ยวบ้านและสวนแฟร์ต่อนะครับผมอาจจะใช้ กล้องที่ handheld นะครับอาจจะภาพอาจจะส่ายไปบ้างนะครับ ตามลักษณะของการเดินการอะไรนะครับไม่มีการสั่นครับ ตอนนี้นะครับ นอกจากจะดูเรื่องของต้นไม้แล้วนะครับก็ยังมี อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการตกแต่งบ้านนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวครับ นะครับ เห็นไหมครับว่าก็มีงานศิลปะต่างๆนะครับที่ทำจาก เซรามิก นะครับ แล้วก็นี่เป็นน่าจะเป็นทองเหลืองทองแดงหรือเปล่าครับ กับการตกแต่งบ้านนะครับ ผมก็ จะอยู่ให้มันใกล้ๆกับทางเครื่องเสียงหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะมี ลิขสิทธิ์เพลงนะครับก็ออกมา ทางด้านนี้ครับผมครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณสัก 13 นาฬิกาครับก็จะมี ผู้ชมนะครับที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่เมืองทองธานีตรงนี้ครับ หนังสือก็มีขายนะครับหนังสือเกี่ยวกับบ้านและสวนการตกแต่งสวนต่างๆนะครับ ก็มีครบนะครับ มีครบเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น รูปลักษณ์การตกแต่งโดยการใช้ เหล็กเส้นนะครับมาทำเป็นงานศิลปะ นะครับ ผมมองว่ามันเป็น งานที่มีความเป็นศิลปะสูงอันนี้น่าจะเป็น คล้ายๆกับกระเบื้องที่เป็น หลังคาบ้านหรือเปล่าครับ มาตกแต่งนะครับก็ให้เกิดความสวยงามระดับหนึ่ง นะครับอันนี้เป็น จัดสวนแบบแนวญี่ปุ่นนะครับ จัดสวนแบบแนวญี่ปุ่นสวยงามทีเดียวครับ
แล้วร้อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เห็นไหมฮะ ออกมาเป็นแนวญี่ปุ่นเลยนะฮะ มีคนขอถ่ายรูปด้วยนะฮะ เขาเก็บค่าถ่ายด้วยไหมครับเนี่ย ไม่เก็บนะฮะ <laughs> ต้นสนพาย สวยงามมากครับมี อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านนะครับ ก็มีครบเลยนะครับนี่ ขนาดตู้เซฟยังมีเลยนะครับ <laughs> ตู้เซฟยังมีเลยนะครับ มีครบทุกอย่างนะครับ สินค้าที่ใช้ภายในครัวเรือนนะครับ สินค้าที่ใช้ในครัวเรือนก็มีขายนะครับ เรียกได้ว่า บ้านและสวนปีนี้นะครับจัดกันหลากหลายนะครับ มีเครื่อง สำหรับ ทำพวกน้ำผลไม้ต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายครับ <laughs> มากมายเลยทีเดียวครับ สำหรับปีนี้นะครับ บ้านและสวนแฟร์นะครับที่เมืองทองธานีพรุ่งนี้ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับท่านใดที่ อยากจะมาเที่ยวนะครับก็เข้ามานะครับ อันนี้น่าจะเป็น อุปกรณ์สำหรับ ทำความสะอาดแอร์ต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องทำความสะอาดนะครับ ครับอันนี้ก็มีเรื่องของบันได นะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับเช็ดกระจก ตัดต้นไม้ ไม่ต้องเสี่ยงภัยบนที่สูงนะครับ ขอถ่ายหนะครับ <laughs> ครับ โอ้สินค้า สวยๆงามๆมากมายเลยนะครับ อันนี้จะเป็นที่เช็ดพวกต่างๆที่อยู่บนบ้านชั้นสอง นะครับ สามารถที่จะ ทำได้นะครับ
สวัสดีครับสมุนไพรไล่หนูพี่มีใช้ยังไงไล่หนูมดแมลงสาบ
อันนี้เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์รถ
เนี่ยครับพี่เคลือบแก้ว
เคลือบแก้ว
เคลือบแก้วกันรอย
เป็นเคลือบแก้วกันรอยครับเห็นไหมฮะ โอ้
กันรถเป็นรอย
รถเป็นรอยได้นะครับ
กันรอย
โอ้ ยอด เป็นสินค้ามากมายเลยทีเดียวครับ ท่านบอกว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกันไปเลยนะครับ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับสำหรับสินค้าในปีนี้นะครับท่านที่ สนใจนะครับอยากจะมาเยี่ยมนะครับหรือว่า มาไม่ทันปีต่อไปแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องสำหรับ ทำผลไม้นะครับต่างๆนะครับ
เท่าไหร่เอามา
สวยงามมาก
สวัสดีครับเรียนเชิญครับซุปเปอร์ทูครับสะดวกซื้อเครื่องมือช่างก่อสร้างครบวงจรนึกถึงซุปเปอร์ทู
นะฮะ เห็นไหมพี่เขาโฆษณา
นี่คือเครื่องมือช่างแก้จนนะจ๊ะ งานยังมีอีกหนึ่งวันนะครับถึงวันพรุ่งนี้เรียนเชิญที่บ้านและสวนล็อกที่ 20 กับ 19 เจริญกรุง 15 www.supertwo.co.th อย่าลืมสะดวกซื้อเครื่องมือช่างก่อสร้างครบวงจรนึกถึงซุปเปอร์ทู
พี่เขาโฆษณาเรียบร้อยเลยนะครับ เครื่องมือช่างแก้จนนะครับ ใครที่ยังจนอยู่นะครับลองมาซื้อดูนะครับเผื่อว่าจะได้หายจนนะครับ สินค้ามากมายเลยทีเดียวครับ ทุกอย่าง นะครับ
รีบถ่ายนะรีบถ่าย พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว Welcome welcome lady and gentlemen, today I have promotion a lot.
พี่สินค้าขายดีคืออะไรครับสำหรับซุปเปอร์ทูของเราครับ
One ซุปเปอร์ทูวันนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนให้ท่านลูกค้าได้รับทราบเราอยู่ที่เจริญกรุง 15 ผมอาโมโนวอผมมีช่องมี channel
ครับ
อย่าลืมครับคิดอย่างเป็นมิตรด้วยชีวิตที่ไม่แพงก่อนอื่นผมอยากจะให้ท่านลูกค้าทุกคนได้รับรู้ว่านี่คือสว่าน3ระบบของบอสมองใกล้ๆครับนี่คือระบบ2เกียร์ มี3ระบบ20 torque ขออนุญาตแบต2ก้อนแวะมาชมที่งานที่ซุปเปอร์ทูสะดวกซื้อเครื่องมือช่างก่อสร้างครบวงจรนึกถึงซุปเปอร์ทูบริหารงานโดยคุณแชมป์ซุปเปอร์ทู
ครับ พี่ครับขอเบอร์พี่ไว้หน่อยครับเผื่อว่าลูกค้าจะได้ ประสานงานติดต่อกลับภายหลังครับเบอร์อะไรครับพี่
ผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญเลยเบอร์ของซุปเปอร์ทู ง่ายๆครับ ผมมีใบนี้ถ้าใครได้มีใบนี้อยู่กับมือสามารถไปส่วนลดที่ซุปเปอร์ทูได้100 บาทเบอร์โทรติดต่อกับของซุปเปอร์ทู 02 042 9159 02 059 9991 นะครับ
โอ้เลขดีเลขสวยครับโอเคผมขอเลยใบนี้พี่
All my pleasure ครับอยากให้คนไทยรักกันและอยากให้เยาวชนนิสิตนักศึกษามาดูเครื่องมือช่างดีๆครับที่ซุปเปอร์ทู
ครับร่ำรวย ร่ำรวย ก็ ขอบคุณมากครับ
All my pleasure ครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอ้โหพี่เขา present จริงๆเลยฮะ <laughs> ผมไม่ต้องคุยเลยพี่เขาคุยให้หมดเลยนะครับ อันนี้มีให้ชิมด้วยนะครับโอ้น้ำสับปะรดมีอะไรครบเลยนะครับ โอ้เยอะแยะมากมาย อ้าวใครขี้เมื่อยครับ ใครขี้เมื่อยลงมาตรงนี้เลยนะครับบอก นาทีทอง 19,000 นะครับ 19,000 เรามานั่งดูนะครับเบาะต่างๆได้นวด ร่างกายนะครับ โอ้ย สินค้าหลากหลายจริงๆครับ สินค้าหลากหลายมากครับผม
ของพี่ใหญ่เลยนะพี่ ครับผม สอบถามได้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ช่วงนี้มีอะไรลด จัดโปรโมชั่นพิเศษครับเรื่องเบาะนวดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เป็นเก้าอี้นวดจัดโปรโมชั่นทุกตัวเลยครับพี่
ครับผมครับอย่างเช่นตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ครับ ลองเข้าไปดูก่อนได้ ตอนนี้เหลืออยู่ที่39,900เองครับผม
จากปกติราคาเท่าไหร่ครับ
49,000ครับ
โอ้ 49,000 ลดไปเป็นหมื่นเลยนะครับ
ครับผมครับ
โอ้น่าใช้มากเลย
ครับผม
ถ้าเกิดมาในงานไม่ทันนะพี่ทำไงอะ
ถ้ามาในงานไม่ทัน
พี่มีเบอร์ติดต่อไหม
ครับผมสามารถติดต่อได้ที่ 0959191951 ครับผม
ติดต่อเบอร์พี่เลย ครับยังลดเหมือนเดิมไหม
เดี๋ยวผมดูโปรโมชั่นดีๆให้ครับ
ดูโปรโมชั่นดีๆให้นะครับโอเคท่านใดที่ยังไม่ได้มาเพราะหมดพรุ่งนี้ละ
ครับผมครับ ครับผมครับ
ครับพี่
ขอบคุณครับ
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เบาะนวดเบาะนวด โอ้ยหลากหลายจริงครับ <laughs> เยอะแยะมากมาย นะครับสินค้านี่เยอะมากเลยแล้วก็เป็นสินค้าที่ลดราคา ตู้เย็นขนาดใหญ่นะครับเมื่อก่อนที่หลายหมื่นตอนนี้ก็หมื่นกว่าบาทเองนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับสินค้าเครื่องใช้ภายในบ้านนะครับ โอ้ ลานตา ลานตาครับไปไหนก็มีแต่ เรียกได้ว่างานบ้านและสวนปีนี้นะครับ จัดได้ยิ่งใหญ่แล้วก็มีพี่น้องประชาชนนะครับมา ชมดูสินค้ามาเลือกนี่ถือเต็มไม้เต็มมือหมดแล้วครับ <laughs> นะฮะครับผม แบรนด์ต่างๆก็มานะครับ จะเรียกได้ว่าเกือบทุกแบรนด์เลยก็ว่าได้นะครับที่เราเคยเห็นใน ตลาดต่างๆนะครับก็สามารถที่จะ มาเยี่ยมชมกันนะครับในเมืองทอง ธานีนะครับ
บอยเยอะมากเลย
เยอะแยะเลยทีเดียวครับช่วงนี้นะครับ
เวลา นะซื้อสีน้ำเงินหนึ่งสักคู่
ภาพอาจจะสายๆมากนะฮะเพราะว่าผมไม่มีระบบการสั่นครับเอาแบบมือสั่นแล้วกัน <laughs> เอามือนิ่มๆนะครับ โอ้สินค้าเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับแล้วก็ ท่านใดที่ สนใจนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมี เอาละครับผมจะขออนุญาตปิดเบรก ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับ